ไอ้นก
สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินเนื้อครับผม
มาทาน
เลาะมาแล้วครับ
กินข้าวครับผมมาหอดระบาดนี่หอดที่ไม้อย่างปลอดภัยนะครับผมมื้อนี้ก็ได้แบตผู้ละหน่วยครับมาไต่ปลาไต่กบไต่เขียด <laughs> นี่ครับวาวนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นได้ขึ้นได้เท่าไดครับถึงฝ่ากระลายอยู่
อะไรเงี้ยอ่ะ
ครับมีแต่วาวด้วยพี่น้องมันสีสันหลากหลาย <coughs> เอฟ ซี เพิ่นมาเอาวาวว่ะมาเอาวาวน้ำเสียบหลีนะครับผมเอากินข้าวกันพี่น้องยังว่ากันนะครับผมเป็นหัวเสียบ
ครับหิวครับ
กินข้าวกันครับกองทัพเดินด้วยท้องครับผม
เลาะแล้วครับเหลือแต่
โอ้หัวหน้าเพิ่นน้ำจิ้มมาแบบเป็นซองเลยว่ะมามาทานเลยเว้ย
มาตรฐานงาครับมาตรฐาน
<laughs> หากินข้าวน้ำกันครับหอดทำเลเลยเป็นไงเสียบ
กะ
<laughs>
มาปล่อยวาว
ใช่ล่ะสร้างเบียร์ใส่สัมผัสสร้างเบียร์นะครับเพิ่นมาแต่ใส่นอนนี่
ผมมาจากตะการเลยสวัสดีครับ เอฟ ซี รอเล่นกินเนาะครับเนาะ
ทีมงานเท่ากับหาหม่องนะครับกำลังนะครับกับว่าวกับลายอยู่นะครับผมมาหอดกับเด็กๆแล้วนะครับบ่เว้าลายย้ายห่างฟังเสียงอย่างบาดเสียบเหลียวมาเฮา
อะไรเนาะ
หัว
ยัง
เปิดเปิดงานเปิดงาน
นี่ครับเปิดงานด้วย
เดี๋ยวไปตัดวาวเชือกวาวเขาได้ครับ
เอาไปหุ่นแล้ว
<laughs> โอเคครับพี่น้องมาเบิ่งเปิดงานเนาะครับเนาะ
อย่างเดียว
ว้าสุดยอดครับผม
ก็งูเราได้ดีว่าไผมา
เอาไล่กันขึ้นไปครับผม
ต่างกัน
สายดมควันกันมาครับวันนี้
เปิดงาน
สุดยอดครับผม
เบิดแล้วเบิดเลยพี่น้องดอกที่สาม
ผมคือ
เอาละครับเทศสนุวานเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วนะครับผม เปิดงานเปิดการขอที่ขอทางเบิกฟ้านะครับผม เสียบเลยเสียบเลย เบิร์ดแล้ว นี่ครับผม
เอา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 
เป็นอาจารย์
ทาน
โอ้ยเบาลงมาแล้วครับ เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เบาลงอีสานบางวันก็มานะครับ
ว่าสิมาจูดน้ำเพิ่นอยู่
มาเปิดงานในเพื่อนครับสามดอกว่างานนี่
สามดอกนึงบ่โอ้
แมนแมนครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับผม
สิบแปดครับสิบแปด
คือมาอยู่ไกล
นี่ครับสร้างเบียร์เพิ่นกำลังเอาวาวเพิ่นลง
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs>
เอาวาวลงมาครับ
แจ้งอยู่อาจารย์เอานี่
สอดแจ้งครับ
คือเก่า
คือเก่า
นี่ครับเดี๋ยวเตรียมเซตระบบพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับอีกจังน้อยนะครับผม เหมือนเสาพนละจังเบิงเพราะว่ามันมามืดแล้วนะครับอาจจะบ่ได้เห็นบรรยากาศนะครับผมเจ้าภาพเพิ่นกับต้อนรับดีครับผมมื้อนี้สุดยอดนะครับบ่าวเจ๋งอุบลนะครับผม สนามก็ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับสนุกปล่อยนะครับผม ถ้าเอาจริงๆนี่ขึ้นได้เป็นสามร้อยลำนะครับพื้นที่เพิ่นแน่นอนนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับผมเขาก็ ใส่รันเวย์นะครับแบบ หาที่นะครับผมใส่รันเวย์เอานะครับผม เพราะว่าอุบลราชธานีเขากับประสบภัยน้ำท่วมเนาะหัวหน้าสร้าง
แน่นครับ
ก็อาจจะมีน้ำเนี่ยจังน้อยนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับผมสุดยอดของเพิ่นนะครับงานนี่ก็ถือว่าคือคืนเนาะเซเบเนาะ
เคลื่อน
เฮาก็เป็นเฮาก็เป็นตัวแทนทั้งฝั่งโขงเนาะ
ครับ
เถื่อมีการมีงานเฮาอาจสิจัดอยู่แม่นจังเนาะเถื่อมีเนาะนี่เจ้าของงานเพิ่นเด้อสิจัด
มีแน่นอนครับ
เออ
สายของพระอาจารย์ครับ
เฮาสิปล่อยอยู่หิมโค้งเลยเนาะ
แน่นครับ
นี่ครับเพื่อมีโอกาสครับพี่น้องกับวันนี้ให้กันนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็ หารันเวย์ได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะคืนแล้วครับนี่ ทงหน้านี่แหละนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมื้อเช้าก็จังให้เบิ่งบรรยากาศ หลายเติบอยู่ดอกนะครับแต่เพิ่นบ่ลงกลับก่อนนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเสร็จว่าเฮาขึ้นนะครับผม เอฟ ซี เฮาก็ เพิ่นมาถามว่าวครับนี่ตั้งแต่มาฮอดเพิ่นเสียบเลย โอ้ท่านเด็กแก่อยู่นะครับ ใจเย็นนะหนุ่มนะ หนุ่มน้อยจากอำนาจเจริญนะครับผู้สืบสานว่าวอีสานว่าวไทยนะครับนี่โอ้มากว่าวเลยเนาะครับเนาะ มามามาจากไหน
อำนาจครับ
บ้านยัง
มันก็ต้องกินครับ
ขุดน้ำกินผู้ใหญ่บ้านประกาศวันนี้ยินข่าวว่า ฮะ <laughs> เอาละครับพี่น้อง
โยนหลายคน
สายโค้งเขาสิขึ้นแล้วว่ะ
มันยัง
หมุนสนุกให้
จานใหญ่เพิ่นจะไปหมุนสนุก หมุนได้อยู่บ่จาน
พูดครับมือหมุนผมจะเป็นมือโยน
หมุน
ฮัดหมุนธนูมันเดือนหนึ่งเหรอครับ
แต่หมุนสนุกเดือนหนึ่งมาครับ
กดเนี่ยกดเสือกมัน
ช่วงวังใดบางไฟอาจารย์ไปไปจูดนั่นเพิ่นซ้อมขุดหลุมก็สองอาทิตย์ก็
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
วังไปแข่ง แผนกซ้อมขุดหลุมอะ
มาเนี่ยได้ไอ้
ลบสอง
แล้ว
เอาครับเรื่องโหมด
เดี๋ยวเดินเบิ่งไกลๆก่อนเจ้าปิดแบตไว้ก่อนก็ได้ซ้ำ เอาแบบนี้เนาะกู
อืม สร้างซีซัน
เต็บแบบตัวตัวเสียงดังน่ะนะ
เอาแบบเมื่อกี้ ยังว่าคือใครเจ้า
มันงามเลยแต่ว่ามันแบบคันสนูดังเนี่ยมันดับเนาะแม่นบ่
ตัวขึ้นไปสิลืดๆๆๆตัวนี้ตามเสียง
ตัวนี้ตามเสียง
ข้างใช่ที่ไหนจาน
ข้างใส่
เออ
<laughs> เนี่ยที่เป้าขึ้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคนขึ้นแล้วว่า
มาเดินไปหอนได้
เอาครับผมพี่น้องเซตระบบไฟเรียบร้อยนะครับ สายสโลโมชั่นครับ
ไปหอดสุด
รอบทิศทาง
สุดกันแท้ปุ๊บอันนี้แล้วก็กระจายกระจายหางอย่างเลย
เออ
เดี๋ยวเอาเอา
วาล์วลำนี้ได้รับการโยนจากจานออบนะครับผม
ครับ
หัวหน้า
ซ้อมโยนมาจากเดือนก็จาน
เดือนหนึ่งครับ
<laughs> เดือนหนึ่ง
แต่ว่า ลูกน้องนี่สิเป็นคนย้ายห่างก็มุนสนุ
หมุนสนุใส่ใส่หมุนสนุหมุนสนุซ้อมมึงวันไหน
ซ่อมซ่อมหมุนนี่ซ่อมหมุนธนูนี่เดือนหนึ่ง
มาทำกันมาทำกัน
ซ้อมซ้อมพร้อมกันนะครับซ้อมพร้อมกัน
นี่ครับ กองเสียกองเสียกองเสีย
สุดยอดครับมาทานครับ
นี่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราชมไกลๆ
ย้ายหางนี่ซ่อมนี่สองอาทิตย์
เลือกคู่ทั้งนี้กับคู่ได้เนาะ คู่โยกเบิ่งเนาะ
ผู้ใดบ่
ได้ได้ได้อยู่
ขึ้นมาเป็นบาทกัน
คุณครับอยู่ไกลๆคุณครับ
พี่เบียร์
วิบวับวิบวับ
แบตอ่อนเนี่ยเลยเป็นแบต
โอ้เนี่ย
มามามาอีกอีกอีก
มาแล้วครับผม เยอะชักชักเยอะ ทีรี่อย่างเดียว ครับทีมชัก
อ่ะดึงดึงไว้ได้แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่เสือกป่ะ คอยไล่ไปเลย
ครับทีมชักเข้า สีมือนะครับ <laughs> ใส่ถุงมือเรียบร้อยพร้อมทำการชัก
ได้เลยถอย
ตัดละ เสียเดียวอีกแล้ว ชักอีกรอบครับ เอาครับถือว่าเรียบร้อยพี่น้องไล่เรื่อยๆครับนี่ครับ เจ เอฟ ซี รุ่นเยา เอฟ ซี รุ่นเยาครับผมมาขอถ่ายรูปเอา
ไม่ต้องใช้ว่าวนะครับ
ยกโบนะเมา
ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ
เนี่ยไอ้
อ่ะมาถ่ายเจ้า
เห็นไหม
เอ้ยมา
ผู้นี้นี่
นี่ครับ เอฟซี
บ่แม่นเอฟ ซี บ่ท่านนี่บ่จักเพิ่นบ่นี่ผู้นี้ บ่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 ได้ติดตาม
นี่ครับเอาเอา
เบาดีเบาดี
<laughs> เบาดีเบาดี เอาครับทั้งผีบรรยากาศประเทศยังนอกมาขายปิ้งไก่ครับบ้าน
มาไหมครับ
<laughs>
ย่าง
เออฝากร้านเนี่ยฝากร้านเนี่ย
ฝากร้านร้านไหนครับผม
อยู่ไสครับ
นี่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 
อยู่ในเยี่ยครับในเยี่ยครับ
บอกไปเลย
อ่า
นายเยี่ยมครับ
ในเยี่ยครับผม
อยู่อยู่แถวไหนครับผม
ผมคนดังเลย
อยู่ในอำเภอเลยครับ
นี่ครับอำเภอนาเยียนะครับไก่ย่างนะครับ
ครับผม
แปดดาวพี่น้องบ่เป็นหาด้วยครับนี่เด้อนี่
ครับผม
มาตรฐานไปเลยครับผมนี่ อาจารย์เพิ่นเอามาสนับสนุนนะครับขอบคุณเด้อครับผมอิ่มท้องอีกแล้วมื้อนี้นะครับ
อิ่มตลอดคืนครับ
โอ้ เอาพี่น้องกินข้าวหวานนี่ครับเสียเพิ่นนี่
โอ้ยเรา คนมามวนเนี่ยลุงเราเนี่ย
แล้วข่อยมันคนคนใจถึงแน่
สวัสดีครับ
คนคือคนมามูเลยเพื่อน
มาตรฐานคือเอาล่ะ
ไอ้ตั้มนะครับนี่
สุดยอดที่ดีเลย
นี่เพิ่นสุกเล็กนี่ครับพุ่นปลาใหญ่เพิ่นสุกเล็กให้เลยมื้อนี้นี่ครับ
ลุงคนว่าโอ้ยน้อง
ตั้งตอนนอนขึ้นอยู่นี่บ่เออโอ้ยจะเมื่อที่บ้านไร
ครับเดี๋ยวรอกินข้าวพี่น้อง
รายงานเลยนี่
กินข้าวรอบสองครับ
โอ้
มาตัวโรงงานโอ้ยพี่น้อง เบาทางเลยดีว่า
ใส่ปากใส่ปากเลยนะ
มาตรฐานนี่ครับมาตรฐานนี่โอ้ ทีเด็ดปลาเพิ่น
ได้ทุ่งชาติ
การลั่นมัน
ตัวนี้คืองานก้านลานครับ
ได้ครับเอาครับสู้ครับสู้นะ
มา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 เอาวาวใหญ่กันซอยนี่
ก็แล้วแล้วโอ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้คือก้านลานอ่อนครับ
จะได้ปะสัมผัสด้วยเหลือใจร้ายนี่บริเวณมาสื่อก่อน
ที่มันไม่ดำ ที่มันไม่ดำก็คือตัวนี้คือก้านลานอ่อนครับ
ฮะ โอ้มันไกลมาทางนี้มาทางนี้เร็วๆกำลังม่วนกันอยู่นี่
โอ้สูตรประกอบด้วยพี่น้อง
ถอดประกอบได้
ก็มาซุ่มอยู่พี่เบิดแล้วนี่
ตัวนี้บ่เป็นขั้นเล็กกาไฟนะครับเนี่ย
ดึงวาวซอยกัน
กาไฟ
บ่เป็นกาไฟนะครับเนี่ย
เป็นเป็นขั้นแบบไรปลา
ตัวนี้บ่
กันจังเมียด
มันเป็นขั้นเนี่ย
เมตรอะไรครับ
สร้าง สร้างไว้จากประเทศเพื่อนบ้าน
ไหนครับ
เมตรสิบครับเมตรสิบ
อ่าจากเพื่อนบ้านครับ
แบบแบบบ่ต้องโยนเลยบ่ครับซักกันเลยบ่
ตัวนี้บอกครับ ตัวนี้ค่อย ชักชักขึ้นไปเรื่อยปล่อยข้ามือเลยครับ ถ้าลมมาก็ปล่อยข้ามือเลยครับ
เอาวะเอาวะเอาวะ
ไป
โอ้ยขึ้น
อ่าอ่าอ่า อ่านั่น
แลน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 
นี่ครับของแท้ของจริง ของจริง ปลายังเกาะเลยปลาใช่ป่ะ ปลายังเกาะเลย
เข้าอะไรเข้า
จับเข้ากันได้ ข้ามือเลยเนี่ย
ปลา
ธรรมดาเสียที่ไหน
โอ้ย
รับเข้าอะไรเด้อ
จับคอเลยนะครับ
ตัวบ่ปลาอย่างนี้ตัวบ่ลงไปหน้าพุ่น
เราขึ้นแล้วลงตมเนี่ย
โอ้ย
ไฟไฟ
โอ้จับเข้าพร้อมครับ
บอกได้ว่าเขารถเด็ดตามนี้
เป็นไงครับป้าความรู้สึกมางานวันนี้ครับผม
โอ้ยบวนแห้งไรเจอสังสรรค์พี่น้อง
นี่ครับของแท้ ผู้นำชุมชนหัวหน้าเผ่า
ว่า ว่าผมบ่มีนะครับเห็นบ่ครับนั่น น้อยๆนั่น
ตัวนี้ที่เด็ดนะครับวะ
ก็คนมันมักครับ
เอาเอา
เอ้า
เออ เป็นได้เป็นได้ครับ
อย่าอย่าอย่าตามตาม
บางคนเยอะครับเสน่ห์อยู่พี่ครับผมเสน่ห์อยู่พี่
เอาปล่อยเสือกใส่
เบาดีเบาดี
บอลว่าให้มาจับ
มาตาแล้ว
ล่มล่มลาง
เอารูปร่างของมี เอารูปร่างของมีปล่อยเสือกไว้ยากครับ
จับเข้าแล้วนะครับท่าน
เราจะจับเขาแล้วนะครับท่านเนี่ยเอาระวังครับระวังดีๆครับ
คือการปล่อยขึ้นไปก็คือจับเขาครับ
จับเข้าโซ่ครับบานนี่ครับโอ้ปลาจานให้เต็มระบบครับบานนี่
ทั้งขึ้นทั้งขาขึ้นขาลงมีน้ำปลานกผู้เดียวครับผม ขาขึ้นราคาลง
นี่ครับ ได้บ่จับเข้าได้บ่จับเข้าได้บ่ จับเข้าได้บ่ โอ้ ตบมือตบมือครับตบมือ เก็บบานนี่เก็บ เก็บบานนี่ เก็บลงครับป้าครับ เก็บลงครับ เสือกนี่เอาไปทิมมาครับเสือกนี่เสือกเอาทิมมาครับเสือกนี่
เรื่องหมุนสนุก
เรื่องม้วนสนุกมาแต่ครับ
โอ้ยเสียสายผ้า
โอ้ยเสือกครับบาทเสือกสายผ่านย่างดีพี่น้องพูด
ป้า ยุงเลยครับ
ทิมมาครับปลา
ทิมเลยครับ
โอ้ย ดีครับผู้สร้างที่
ห้อยเสื้อเดียวเดียว
เอามามาเล่นกันมามาเก็บได้ว่าเสือกเนี่ยเอา
เดียวยุง เออ
โอ้ครับผมแน่นอนครับปลาโอ้เสือกแม่
เรียบร้อยเลยครับเนี่ย
เป็นไงครับเสือกครับผม
โอ้ยคือจะเอาบ่ได้หรอก
สายพานสั่งมอเตอร์ไซค์ครับรุ่นนี้
ตัวนี้เอามาแต่จัน
เรียบร้อยเลยอยู่กับกันเลยมันคอนมาเลย
ก็เอาไปเลย ก็เอาไปเลย
โอ้ย
นี่ครับ
เรื่องทีมแล้ว
ออยไฟบาทเลย
ปล่อยไฟด้วยครับที่
เอาครับเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับผมสั่งที่ร้านห้องปลาเรานะครับผมนี่
คือการไฟครับ
นี่ครับ นี่เอาไปออยไฟครับ
ว่าจะไม่อยากไกล
ตอนตอนที่คุณ
โอ้ย
เป็นไงครับ ธนูลั่นดีวะ <laughs> นี่ครับมาเปลี่ยนทีมงานริมโค้งเอาเลยพี่น้องพี่ บ่ได้เทศบ่ได้ขึ้นก็มีนะครับผมมันหลาย <coughs> ตอนนี้ทั้งฝากอะร้อยลำนะครับผมเช้าแล้วนะครับผมมื้อนี้ เช้าวันที่สี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จริงว่าเจ๋งนะครับผม งานมิตติ้งบ่าวเจ๋งอุบลครับอยู่บรรจานนะครับผมเซโรแมนะครับอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับบรรยากาศทีมงานนะครับผม เปิดทายบรรยากาศยามมื้อเช้ากันครับ นี่ครับอาหารการกินครับ
ว่าไว้
บรรยากาศเช้าๆนะครับผมให้เบิ่งเต็มๆนะครับ ตรงไฮตรงหน้าก็สวยงามนะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังชมวาว
สวัสดีครับ
เนี่ย
โอ้อิ่มเข่าอะไรเมื่อคืน
พี่ได้ไอ้ อิ่มเนื้อเนาะ
กินครับกินเนี่ยครับ
กินอยู่เบิดมือเบิดคืนนะครับเมื่อคืนนี่ อิ่มน้ำสำราญแห้งขอบคุณเจ้าภาพนะครับผมที่จัดงานดีๆให้เฮาได้มาเล่นเนาะเชฟเนาะ
ครับ
บ่าวจริงนะครับจัดกะ
กินข้าวสี่เถื่อ
จัดงานได้ดูดีนะครับผม
มาแรกๆก็เป็นนั่ง
พื้นที่กว้างนะบ้านเนาะ
อ่าอิ่มน้ำสำราญดีครับมาเนี่ย
ยืงทองเลย
ยิงท้องท้องไข่อึ้งลึงเลยครับ
<laughs> กินเป็นกินครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ผุนครับเตายังย่างอยู่นะครับผุน เนื้อยังย่างนี่ครับพุ่นเอามารอบเดือกเนาะปลาเนาะ
รอบไม่อีกรอบห้าครับรอบห้า
นี่ แต่ว่าทีมงานเฮาขึ้นขั้นอยากพลาดแน่มื้อนี้ <laughs> ได้กวางอีเล่นะครับผมไม้กวางอีเล่เลยนะครับ <laughs> นั่งอยู่ผู้เดียวจมมุมมุมอยู่ผมนอนนะครับผม มันคือบ่ทอกันจับไว้อยู่มัน <laughs>
กองงง
ต้องหยอกด้วย
นี่นะครับบ่ได้นอนก็จะเบ้อเบ้อแน่นะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมก็มาออกกำลังกายนะครับเป็นถนน กลางทุ่งนานะครับผม รับโอโซนยามมื้อเช้าจากน้ำให้หน้านะครับ เมื่อคืนนี่อาจจะบ่เห็นชัดเจนนะครับก็ให้เบิ่งมันบรรยากาศพื้นที่ไปนะครับผม คันมันเอาจริงๆนี่ขึ้นได้เป็นเท่าไหร่เสียบพันลำแล้วเนาะ
ได้อีหลี
ได้ครับได้
แม่นครับกว้างอีหลีครับผม
ผมเธอเว้าอยู่ดอกสี่สามร้อยถึงห้าร้อยลำอยู่
นี่ครับสบายครับทงง่ามแห้งนะครับบ่าวเจ๋งนะครับหาพื้นที่ให้เล่นกัน สุดยอดนะครับผมงานนี้นะครับ ติดปัญหานิดเดียวคือ อุบลกับประสบน้ำท่วมเนาะพ่อหนาเนาะ
ครับครับ
น้ำก็อาจจะลดซาแน่แต่ว่าเฮาก็มีลั่นเว่ขึ้นน้ำคันแท้นะครับผม แต่ว่าถ้าน้ำบ่มีนี่โอ้ยแห้งมาตรฐานเลยพี่น้องนอนกลางให้หน้าเลยเนาะน้ำบ่มีเนาะ
ครับแม่นครับ
ก็สิได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
สบายเลย กลางเต็นท์กลางยังลงไปได้
ถ้าเพิ่นจัดอีกมาแน่นอนเนาะ
มาครับมา
สายโค้งสายบันเทิงเฮานะครับผม
บ่พลาดครับบ่พลาด
ว่าวสนุแห่งลุ่มน้ำโค้งนะครับเชฟเล่แน่ทีมงานหน้าตาแน่นะครับผม
ไป
มาเล่นมายามเพิ่นนะครับพูดว่าวทั้งฝ่านะครับ เดี๋ยวจังน้อยก็เสียลงนะครับป้าเพิ่นก็
ปลาเพิ่นนี่
ทีมงานเสียค้างโคกครับ
เสียข้างโค้งนะครับเรียนอยู่เบิดคืนว่าวเพิ่นเมื่อคืนนะครับผมเป็นยังไงฟ้าฝน
บ่บ่ลงกอไผ่กับลงน้ำ
<laughs> บ่ลงก็ไปก็ลงน้ำนะครับ เออเชียบเรียกยังเฮ็ดสนุอยู่นะครับ ตอนเช้านะครับว่าวก็เหลืออยู่ประมาณสิบ สองสี่หก
ไปไปเนี่ยเนาะคือหลายแล้ว
แปดสิบสิบสอง สิบสี่เหลือสิบสี่ สิบห้าครับไกลๆ แต่เมื่อคืนนี่โอ้ร้ายนะครับผมแต่ว่ามันก็
สร้างเล่อยู่บ่
ทายบ่ได้ร้ายนะครับเมื่อคืนมันจะบ่เห็นนะครับผมแต่ว่ากะ
เอออยู่ในหอยได้อยู่
เพิ่นก็ทยอยกลับก็นำนะครับตอนกลางคืนเพราะว่ามื้อนี้ฝนลงนะครับผม ฝนมันลงนะครับ ปล่อยๆมานิดนึงนะครับกะวาวเพิ่นก็เป็นวาวผาแน่วาวไฟแน่นะครับก็ต้องเอาลงนะครับเพื่อฝนมาแห้งมันจะบ่คุ้มนะครับผม นี่
ปอมนิดน้อยหนึ่งไป
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเดินทางกลับเนาะป้าเมื่อนำอยู่บ่ป้า
เมื่อเมื่อเมื่อ ที่ไปเล่นหิมโค้งอยู่
นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมีมิตติ้งหน่อยๆอยู่ครับสายโค้งเฮานะครับผม ปล่อยวาวปล่อยวาวสายเฮาปล่อยวาวริมโค้งเนาะ
ริมโขงครับหาดส้มดาวครับ
อ่า นี่หาชมดาว ขึ้นได้ประมาณสี่หาลำ
เมื่อคืนก็คือปลายไม้เลยครับอยู่นั่น
แม่น้ำน้ำเนาะ
นี่ครับ
บ่ถึงคือปลายไม้เลยครับคนนี้
สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเต็มที่นะครับพี่น้องเฮาก็สิอำลาพาจากกันเดี๋ยวจะเอาวาวลงแล้วก็กลับนะครับผมนี่ครับอาจารย์ต้นเพิ่นก็ห่มผมไปให้อาจารย์มื้อนี้
หนาวเมื่อคืนหนาวแค่กว่าเก่า
เพิ่นอยู่หน้ารถผมก็อยู่ท้ายรถจักสาดไฟคว้างเลยนะครับเมื่อคืนนี้ มวนกุบทีบนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศเนาะป้าเนาะ คือบ่ว่าจังได
ครับผม กำลังเบิ่งอาจารย์
จ่อใส่สนุครับเสียวเมื่อน้ำอยู่นี่
อาจารย์เพิ่นเฮ็ดสนุให้ครับ
ตัวนี้ทำนองไหนครับ ทำนองตกตะแขนบ่
ทางนี้ตกแต่แค่ต้นนั้นข้อตกหมอน ตัวนี้
นี่ครับบรรยากาศ
สูตรระเบิดเนี่ย
สุรเบิร์ตตัวนั้น
สูตรระเบิดตัวนี้
นี่ครับ สายแดนนะครับแรปเตอร์
ตรงกลางลง
นี่ครับ
บ่เออพูดตรงกลาง
อ่ะโอเคครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ มาทานเลยครับทองถุงหน้า เอาวาวลงแล้วก็เมื่อบาน นี่ครับบรรยากาศ
ตั้งน้ำเราลงตัวนี้